เปิดพี่น้องเปิด ครับผม หนึ่งกอยด้วยพี่น้องครับหนึ่งกอยครับ หนึ่งกอยครับพี่น้องครับ ครับผม โอ้หอมหอมเลยครับพี่น้องครับ หนึ่งกอยด้วยพี่น้องเด้อ ครับ กินด้วยกันครับผม
คือ มันแซวว่าไอ้เออ ว่าไอ้ฉลองแอร์ก่อนเพิ่นว่าว่าฉลองแล้วคือ
มันปล่อยข้าวเจ้านี่ ถ้าข้าวเหนียวมันสีเหลือง เออ ถาดที่มันหน่อยโพด
อ่าครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม หนึ่งกอยครับพี่น้อง กินด้วยกันครับผม ครับผมใส่น้ำตาลลงไปครับพี่น้องครับ ครับผม ก้อยครับพี่น้องครับ อันดับแรกครับใส่น้ำตาลข้นคลุกเข้าให้เข้ากันเด้อพี่น้อง เป็นตาเสียบครับพี่น้องเอ้ย ก้อยครับพี่น้องกินก้อยด้วยกันเด้อครับผม นี่ครับผมขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับใส่ มะพร้าวลงไปครับผม มะพร้าวทึนทึกครับ คนคลุกเข้าให้เข้ากัน ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้แม่ก็สิใส่ต่างหากไว้
มาเด้อครับพี่น้องครับกินด้วยกันครับผม หนึ่งก้อยครับ อ่าซิมเบิงซิมเบิงเพ่งไหน เพ่งไหนแซ่บปะ
แซ่บอยู่
ครับ
อืมโอเค
หนึ่งกอยครับพี่น้อง แซ่บๆครับ มาพี่น้องครับ
มาพี่น้องบทสรุปบทสรุป
กินกอยเนาะ แซ่บๆครับผมหอมๆเลย
บังบัง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่กิน
ครับผม
โอ้แซ่บของเขาอยู่
อืม
แล้วแต่ผู้มักได้อพี่น้องไอ้ มักหวาน เน้นน้ำตาลเอาเอง
อืมแซ่บผักบ่หอมเลย อืม แซ่บผักพี่น้องเว้ย เอาเลยครับ ของหากินยากนะครับพี่น้อง ปีหนึงได้กินครั้งเดียวครับผม
อืม นั่งอีก เอาแม่
ครับผม
เอาเดี๋ยว แซ่บๆเลยโดนโดนทีนึงสู้บาทละ
อื ม แซ่บปะ สุดยอดพี่น้องเลย เอามา ครับผมคลิปนี้ขอยกไปสีแล้วครับผม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนื้อได้เพียงเด้อ สวัสดีครับ
ครับผม